และนี่คือ part 7ของซีรีส์ 50 Day ในวันนี้ผมเนี่ยมีเป้าหมายที่จะโค่นพลเอกฟูจิโทระลงให้ได้ แต่เวลาเราทำอะไรมันก็ย่อมมีอุปสรรคมาขวางอยู่แล้ว แล้ววันนี้ผมเนี่ยจะผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ไหมเดี๋ยวทุกคนมาติดตามรับชมคลิปนี้กัน ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมผมขอคนละ1ไลค์คลิปนี้ผมขอ 2,100 ไลค์แล้ว part ต่อไปเนี่ยจะมาเร็วๆแน่นอนสำหรับใครที่พร้อมแล้วทุกคนเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับ ไป เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้าไหนดูเซราคา1,500เฮ้ยซื้อไปเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux เหรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ID Pass และ VIP Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน BloxFruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะ พอเปิดมาเนี่ยโอ้โหผมนั่นก็อยู่ที่โลกแรกเลยนะไม่ต้องถามนะครับว่ามาทำอะไรผมนะแค่คิดถึงโลกนี้เฉยๆไหนๆก็มาโลกแรกแล้วเนี่ยขอเช็คผลปีศาจหน่อยรุ่งผลปีศาจครับมีอะไรขายบ้างนะเจ้าก็ดูเอาสิเนี่ยมีประมาณนี้เลยโอ้โหมันไม่มีผลอะไรขายเลยทุกคนเนื่องจากมันไม่มีผลดีๆขายผมนั่นก็ต้องเดินทางไปสุ่มผลปีศาจเองพอมาถึงเนี่ยผมก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมรีบลงไปสุ่มอย่างเร็วไวแล้วผลที่ผมได้นั่นก็คือโอ้ยผลทรายตายแล้วมันเป็นผลที่นูบโดมากผมนั่นก็เลยเอาไปเป็นอาหารเจ้าทะเลซะเลยไป พอผมจัดการอะไรที่โลกแรกเสร็จแล้วเนี่ยผมนั้นก็เตรียมตัวที่จะเดินทางไป New World เลยผมนั้นก็ได้มาคุยกับไอ้หนุ่มน้อยคนเดิมแล้วมันนั้นก็พาผมไปที่ New World ว้าวตอนนี้เราก็มาถึง New World กันแล้วและอย่างแรกที่ผมเนี่ยไปทำเลยนั้นก็คือการฟาร์มโอ้ยฟาร์มอีกแล้ว oh my god ทำไมชีวิตเรามันต้องวน loop อยู่กับการฟาร์มวันนี้เฮ้ยขอบ่นหน่อยละกันโลกใหม่เนี่ยมอนก็ยืนสห่างกันเชียร์ต้องวิ่งไกลโอเสียเวลาฟาร์มเสีย XP คูณ2อีก oh my god อะไรมันจะยากเย็นขนาดนี้เนี่ยผมนั้นก็ได้ฟาร์มตรงนี้เนี่ยอยู่ยาวพอสมควรเลยก็เพราะว่ามอนมันห่างอะนะแล้วผมก็ทำอะไรทะเลทลายเช่นฟังเพลงดูหนังมันก็อาจจะปนกับความช้าไปหน่อยอะนะหน่อยเดียวหน่อยเดียวจริงๆนะเฮ้ยตอนนี้เหลืออีกตัวเดียวผมนั้นก็จะเสร็จเองหนึ่ง quest แล้วไอ้เจ้านี่ต้องตายตายตายซะดีๆเรียบร้อยเลเวล868แล้วนะและตอนนี้ถ้าผมฟาร์มอีกหนึ่งตัวเนี่ยเลเวลผมนี่ก็สามารถพาผมไปเกาะใหม่ได้แล้วผมมันก็เลยต้องรีบตีโอ้โหเรียบร้อยผมนั้นสามารถไปเกาะใหม่ได้แล้วผมนั้นก็จึงรีบมุ่งหน้าไปที่เกาะใหม่อย่าไม่รอช้าเพราะผมเนี่ยเบื่อเกาะนี้เต็มทนแล้วฟาร์มมาวนตรงนี้เนี่ยจนแบบว่าโอ้ยตั้งแต่หนุ่มจนแก่แล้วเนี่ยก็ยังไม่สามารถโหดได้เลยว้าวป่านี้มันช่างสวยจังมีทั้งดอกไม้ใบไม้อะไรเลยทำไมเรารู้สึกว่าตัวเรามันเล็กจังใบไม้นี่ใบเบลเลอร์เลยพอมาถึงเนี่ยผมรีบมุ่งหน้าไปตรงที่เขาให้รับ quest เลยนะเพราะผมเนี่ยอยากฟาร์มตรงนี้มากพอผมเนี่ยได้มาฟาร์มตรงนี้เนี่ยนะผมก็รู้สึกว่าโอ้โหที่เดิมเนี่ยมันยังดีกว่าเลยเพราะตรงนี้เนี่ยมันตีเราเข้าเพราะเลเวลเราเนี่ยห่างจากมันนิดเดียวเองและการที่จะทำให้มันตีเราไม่เข้านั้นก็ต้องมีเลเวลที่สูงพอตัวเลยแหละแล้วคิดว่ามันตีผมเข้าผมจะกลัวมันงั้นหรือ ทุกคนคิดผิดแล้วผมนะไม่เคยกลัวไม่เคยหวั่นต่อพวกมันเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่งั้นมันจะเป็นไอปีโป้ noob ได้ไงกันเล่ายะฮูไอปีโป้ noob โอ้โหและต่อจากนี้นะครับทุกคนคือผมเนี่ยฟาร์มตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะยาวเลยนะครับผมทุกคนคือในคลิปนั้นอาจจะดูสั้นๆนะแต่จริงเนี่ยมันนานมากมันต้องแบบว่ารับ quest นะครับผมวิ่งไปวิ่งมานะครับอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะครับผมสำหรับตรงนี้นะฮะแล้วผมนี่โอ้โหลืมเซตจุด spawn ไว้ด้วยโอ้โหเป็นไงล่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่ผมกลับลืมทำมันนั่นเอง <laughs> ไอ้ดิวนี่มันฉลาดเกินนะครับผมลืมเลยไม่ลืม set spawn นะแต่ว่าการฟาร์มเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเพลินอยู่นะทุกคนครับจะเพลินไม่เพลินยังไงทุกคนก็ไปดูการฟาร์มกันเลยครับทุกคนไป let's go man นี่แหละครับที่ขึ้นตรงหน้าจอก็คือการฟาร์มนะครับวนๆไปรับ quest วนๆนะครับโอ้โห EP คูณ2นี่ก็แบบว่าช่วยนะครับผมคือถ้าไม่มีนี่ผมบอกเลยว่าโอ้โหนานแบบมากๆนะฮะขนาดผมมีเนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันนานมากเลยนะแล้วคือต้องแลกกับการที่แบบเลือดแล้วก็ลดเรื่อยๆพอตายก็ต้องเกิดมาวิ่งมาใหม่อะไรเงี้ยครับทุกคนมันค่อนข้างที่จะเสียเวลามากๆเลยนะฮะสำหรับโลกใหม่นะครับผมดูอย่างตัวอย่างในคลิปนั่นแหละตายอีกแล้วตายอีกแล้วไอ้ดิวตายอีกแล้วไม่เข้าใจทำไมกูไม่ set spawn วะทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเวลาผมเดินทางหรือเวลาผมทำอะไรเนี่ยผมต้อง โอ้ยโอเค มาถึงป่าอันเขียวชอุ่มอันนี้สักทีนะโอ้โหเดินทางมาเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลเลยทีเดียวแล้วคือตอนนี้เนี่ยผมก็ยังไม่เข้าใจตัวเองนะครับว่าทำไมผมถึงไม่ไป save นะในคลิปผมก็ยังแบบว่าคิดอยู่เนี่ยตอนผมพากย์อยู่เนี่ยทำไมมึงถึงไม่ไป save วะไอ้ดิวโอ้ยเนาะปวดหัว ผมนั่นพอดูในคลิปตัวเองแล้วผมนะโคตรขยันฟาร์มเลยโอ้โหฟาร์มไปฟาร์มมาฟาร์มวนอยู่แบบเนี้ยไอ้ดิวนี่โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะแต่ผมก็มีเป้าหมายหนึ่งคือผมจะทำเซเบอร์ V2 แต่มันตายบ่อยเกินจนค่าหัวผมเนี่ยลดฮวบเลยผมอยากจะทำได้ไหมนะเรื่องเซเบอร์ค่อยว่ากันแต่ตอนนี้เนี่ยผมขาดอีกตัวเดียวเอาดีเอ้ยตอนนี้ผมก็เลเวล900ไปเรียบร้อยแล้วผมก็สามารถไปฟาร์มตรงนู้นได้แล้วนะผมก็เลยรีบมารับ quest อย่างไม่รอช้าเพราะผมอยากลองฟาร์มตรงนู้นอย่างมากพอฟาร์มไปผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะผมก็ยังพอสู้พวกมันได้โอ้ยชิลเลยตรงเนี้ยก็มาดิครับก็มาดิครับก็ไม่ได้เก่งอย่างที่คุยกันไว้นี่นะเฮ้ยชิลเกินตรงเนี้ยผมบอกเลยฟาร์มงี้เวลผมก็ขึ้นเรื่อยๆเลยแหละสิเพราะว่าผมมันเนี่ยกากมากแต่ว่าตอนที่ผมฟาร์มมันฮาคิผมมันยังไม่หมดไงเฮ้ยมันก็เลยแบบดูชิลใช่ไหมล่ะทุกคนครับแต่พอฟาร์มไปฟาร์มมาฮะไหนล่ะที่เคยบอกกันไว้ว่าชิลนะพอฮาคิหมดขึ้นมานี่โอ้โหมันตีผมแบบเป็นผักปลาเลย oh my god ไม่นะอย่าไม่งั้นผมจะตายแล้วข้าวผมจะลดอีกไม่นะผมตายอีกแล้วครับทุกคนใช่ครับตายอีกแล้วไม่นะ หลายๆคนที่ดูผมหลายๆ part ก็จะรู้สินะว่าแค่ตายเนี่ยมันไม่สามารถทำอะไรผมได้เพราะผมนั้นไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรคอะไรทั้งสิ้นผมนั่นก็ได้กัดฟันฟาร์มตรงนี้ไปอะนะย้ำนะว่ากัดฟันคือตอนนี้เนี่ยจริงๆผมก็จะร้องไห้แล้วแหละเพราะว่า มันตีแรงเกินไอ้ดิวอยากไปฟาร์มที่อื่นแล้วอะแต่ผมจะไปฟาร์มที่อื่นตรงนี้ยังไม่รอดเลยแต่อยากไปฟาร์มที่อื่นนะไอ้ดิว oh my god เจ้าคิดอะไรอยู่กันนะผมก็ฟาร์มตรงนี้นะครับทุกคนวนไปวนมานะครับผมก็ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อพอสมควรเลยนะฮะผมแบบโอ้ยอยากจะร้องไห้ออกมาแบบว่าเป็นภาษาอินเดียแต่ก็ร้องไม่เป็นนะ <laughs> อาจจะร้องแบบอังกฤษนี่อังกฤษอะไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอทุกคนขอโทษครับขอโทษครับพอดีว่าคิดอะไรเพลินไปหน่อยนะฮะ <laughs> ตอนนี้เนี่ยผมเลเวล907แล้วงั้นหรือเป้าหมายในวันนี้เนี่ยผมต้องเลเวล925เพื่อที่ผมเนี่ยจะสามารถไป fight กับเจ้าฟูจิโทระหรือว่าพลเรือเอกฟูจิโทระได้นะเลเวลผมนั่นก็ต้องถึงเกณฑ์เพื่อที่จะไปงัดกับมันได้แล้วไม่งั้นรับ quest ก็ไม่ได้งัดกับมันคงไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นถึงพลเรือเอกเลยทีเดียวผมนั่นก็ต้องกั้นใจฟาร์มฟาร์มไปเรื่อยๆเหมือนการฝึกตัวเองไปในตัวเพื่อที่ผมนั้นจะไปงัดกับเจ้าพลเรือเอกเดี๋ยวรอข้าหน่อยนะเจ้าฟูจิโทระเดี๋ยวเจ้าได้รู้จัก <laughs> เดี๋ยวฟูจิโทระจะได้กินปีโป้เดี๋ยวผมเอาปีโป้ยัดปากมันนี่มันก็น่าจะยอมแล้วนะปีโป้โคตรอร่อยเลยนะบอกเลยฟูจิโทระจะชอบมากๆเลยปีโป้นี้และตอนนี้เลเวลผมนั้นก็ใกล้เต็มทีที่จะสามารถงัดกับไอ้เจ้าฟูจิโทระได้นะเพราะตอนนี้เลเวลอยู่ที่923แล้ว <laughs> งั้นผมขอตัวฟาร์มอีกแป๊บหนึ่งนะแล้วผมจะไปงัดกับบอสที่ผมเคยงัดมาในโลกไหมผมนั้นก็ได้ฟาร์มจนเลเวลตัวเองมาถึง929แล้วนะเพราะผมนั้นฟาร์มเผื่อมานิดหน่อยถ้าผมไปวัดตอน925ตอนเท่า quest ที่ต้องรับผมว่าผมไม่ไหวกับเจ้าฟูจิโทระแน่นอนทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมกำลังบินไปไหนผมจะบินกลับไปที่เก่าเพราะผมนั้นจะวัดกับบอสที่แบบว่าผมเคยเจอตอนแรกๆที่มาโลกใหม่แล้วค่อยกลับมาตีกับเจ้าฟูจิโทระนะผมจะไปดูประสิทธิภาพตัวเองว่าผมนั้นไหวกับพวกมันไหมก่อนที่จะไปดูประสิทธิภาพผมทุกคนดูการบินมาก่อนครับขนาดแค่บิน บินไปทุกคนดูยังชนโอ้โหนี่แหละประสิทธิภาพของไอดิวผมบอกเลยว่ามันร้ายแรงขนาดบินยังชนผมนั้นก็ได้รับ quest ไอ้เจ้าบอสไดมอนด์มานะแล้วผมก็รีบมุ่งหน้าไปที่ป่าทานตะวันตรงนู้นเลยเพราะผมนั้นจะไปงัดกับไอ้เจ้าบอสทานตะวันเป็นคนแรกเอ้ยไม่ใช่สิบอสไดมอนด์สิไดมอนด์ไปเรียกบอสทานตะวันโอ้ก็เสียชื่อหมดชื่อจากโหดโหดไดมอนด์มาเป็นบอสทานตะวันสุดน่ารักโอ้ไม่ได้นะไม่ได้นะผมต้องเรียกมันบอสไดมอนด์พอลงมาแล้วผมไม่พูดพร่ำทำเพลงผมได้เปิดมันไปเลยนะเพราะผมเนี่ยอยากจะงัดอยากจะ skill ใส่มันมากๆเฮ้ยเป็นไงล่ะบอสทานตะวันคิดว่าจะสู้ข้าได้ไหมเอ้ยบอสไดมอนด์ขอโทษทีพอดีคิดอะไรเพลินไปหน่อยตอนนี้เลือดมันก็เหลืองแล้วเอ้ยอีกครึ่งหลอดมันก็ตายแล้วไอ้ดิวสู้ๆไอ้ปีโป้นุบสู้ๆนะครับดิวเป็นกำลังใจให้และแล้วไอ้เจ้าบอสทานตะวันนั้นมันก็ได้ตายลงว้าวเป็นไงล่ะฮะไอ้บอสไดมอนด์เอ้ยบอสทานตะวันเอ้ยบอสไดมอนด์เอ้ยเอาชื่ออะไรให้มันดีวะเนี่ยบอสไดมอนด์มันตายแล้วผมนั้นก็รีบจะมารับ quest บอสอีกตัวหนึ่งนะฮะนั่นก็คือบอสเจเรมี่เพื่อนรักของข้าเจ้านั้นจะได้เจอข้าอีกครั้งแล้วนะเจเรมี่พอได้ quest มาผมก็รีบมุ่งหน้าไปภูเขาสูงลูกโตด้านบนอย่างเร็วไวเพื่อที่จะไปเจอเจเรมี่เพื่อนรักของข้าพอมาถึงเปิดฮาคิก่อนและสังเกตให้เรียบร้อยแล้วผมก็มุ่งหน้าไปหาเพื่อนรักของผมในสมัยมัธยมผมนั้นได้จัดการมันแบบว่าไม่เคยเห็นมันเป็นเพื่อนมาก่อนเพราะว่าเจเรมี่เนี่ยมันหักหลังผมถ้ามันเข้าร่วมโจรสลัดกับผมตั้งแต่ตอนนู้นตอนนี้เราก็ได้เป็นราชาโจรสลัดกันแล้วแต่มันดันพลิกผันไปสร้างโจรสลัดของตัวเองจนมันต้องมาสู้กับผมในตอนนี้นะแต่แกก็มีชะตากรรมนั้นไม่ต่างจากพวกหมาตัวหนึ่งหรอก <laughs> เดี๋ยวเจ้าก็ต้องจ่ายนะเจเรมี่เพื่อนรักของข้าแต่ไอ้เจ้าเจเรมี่นั้นมันก็ไม่ได้อ่อนคอยผมเลยสังเกตเลือดกับ mana ผมสิคือมันเล่นผมใกล้ตายแล้วก็เล่นผม mana หมดเลยผมจะสามารถสู้เพื่อนเก่าของคนนี้ได้หรือไม่นะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับตอนนี้สองคนต่างใกล้ตายทั้งคู่เจเรมี่เพื่อนรักของข้าข้าขอโทษที่ข้าต้องมากระทำเจ้านะน่าแต่เพื่อการเป็นอยู่ของข้าข้าก็ต้องฆ่าเจ้าแล้วเจ้าก็ห้ามฆ่าข้าและข้านั้นฆ่าเจ้าแล้วเจ้าอย่าฆ่าข้าทุยอะไรของกูวะเนี่ยโอ้พูดงงปนกันไปหมดเฮ้ย ผมนั้นก็ได้กลับมาที่เกาะนี้แล้วบอกเลยนะเจ้าฟูจิโทระพลเรือเอกนั่นเหรอคิดว่าจะสู้ปีโป้อย่างข้านะนะ <laughs> ที่พูดนี่ผมหมายถึงว่ามันบีบผมก็แบนแล้วครับผมเป็นแค่ปีโป้เป็นแค่เยลลี่ <laughs> พูดแล้วผมก็เศร้าอะครับแต่ที่ผมจะเป็นปีโป้แต่ผมก็สู้ตายนะผมบอกไว้เลยพอมาถึงเนี่ยผมก็รีบ skill ใส่เจ้าฟูจิโทระอย่างไม่เคยเกรงกลัวว่ามันเคยเป็นพลเรือเอกแต่ด้วยความที่เขาเป็นพลเรือเอกและผมเป็นแค่โจรสลัดโง่ๆคนหนึ่งก็ทำให้ในครั้งแรกนั้นผมนั้นก็ไม่สามารถสู้เจ้านี้ได้เลยคือมันเล่นผมจนผมตายอีกแล้วใช่ทุกคนตายแล้ว ตายแบบนี้แหละง่ายๆเลยไม่มีอะไรยากแต่ทุกคนก็น่าจะรู้นะว่าผมนั้นเป็นคนที่ไม่ยอมคนผมจึงรีบกลับมาที่เดิมแล้วงัดกับไอ้เจ้าฟูจิโทระอีกครั้งแต่รอบนี้เนี่ยผมบอกไว้เลยว่าดูสูสีกันอยู่นะสูสีมากๆเลยทุกคนไม่เชื่อดูสิมันต่อยผมแค่หมัดเดียวกับ skill เดียวมันก็หล่อเลือดผมเนี่ยจะหมดหลอดแล้วเป็นไงล่ะสูสีมากทุกคนเฮ้า สูสีมากไหมล่ะโอ้โหโคตรแรงเลยอะฟูจิเองก็ทำเกินน้องโอ้ยเองก็บ่อนให้พี่บ้างเองจะเก่งไปไหนวะเฮ้ยและแล้วรอบสองก็มีชะตากรรมเหมือนรอบแรกนะก็คือผมตายอีกแล้วตายใช่ครับทุกคนครับวนลูปการตายอยู่เนี่ยโอ้โหไอดิวจะสู้ฟูจิโทระได้ไหมวะโอ้แต่ว่ามันเป็นถึงระดับพลเรือเอกผมจะสามารถสู้มันได้ไหมนะแต่รอบนี้เนี่ยผมกลับมาด้วยจิตที่แน่วแน่ของผมผมนั่นก็เลยได้สู้ไปอย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วผมก็หลบ skill อย่างเซียนอย่างโหดผมบอกเลยว่าไม่มีใครสู้ผมได้รอบนี้เนี่ยผมโฉดมากๆเลยนะไม่เชื่อก็ดู step การฟันการ skill และการหลบผมสิฮ่าฮ่าเป็นยังไงล่ะเจ้าฟูจิโทระเจ้านี่อึ้งไปเลยล่ะสิโอ้ยโอ้ย skill โอ้โห skill อลังการเกินฟูจิโทระผลเจ้ามันโหดขนาดนั้นแล้วแต่ตอนข้าเคยใช้ข้ารู้สึกว่าผลนั้นมันกากมากๆเลยนะและแล้วผมนะก็สามารถโค่นฟูจิโทระลงได้ โอ้ก็จะโค่นมันลงได้นี่ก็เล่นตายไปแล้ว 2-3 รอบไปนะเอ้ย2รอบสิไม่ถึง3บอกเลยนะครับว่ารอบนี้เนี่ยผมนั่นมาโหดจริงอันนี้ยอมรับตัวเองเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยข้าจะทำอะไรเดี๋ยวมาเจอกันนะเจ้าโจรสลัดน้อยที่นั่งดูอยู่ทั้งหลายถ้าเจ้าเนี่ยอยากไม่พักพวกข้าจงคอมเมนต์แล้วก็ช่วยกดไลค์กด subscribe เราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีไปแล้วเจอกัน FC ของข้า